สวัสดีครับ สวัสดีครับเซียนปุ๋ยลุยสวนกับอาจารย์เพชรจ้านะครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสอยู่ในพื้นที่ของสวนทุเรียนนะครับตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองอยู่ในสวนแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของเป็นผู้รับเชิญในวันนี้นะครับ ที่จะเข้ามาถ่ายทอดและแบ่งปันประสบการณ์นะครับ สวัสดีครับคุณหมีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เองนะครับในสวนแห่งนี้เองนะครับ ผมจะพามาดูอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าเหตุผลอะไรถึงทำทุเรียนได้ถึงสามใบ ชุดใบได้ถึงสามชุดใบนะครับ อันที่สองก็คือการสะสมอาหารเพื่อการเจริญเติบโตทำอย่างไร แล้วก็การสะสมอาหารเพื่อเตรียมการออกดอกทำอย่างไรนะครับ ก็ต้องมาถามกูรูมืออาชีพอีกท่านหนึ่งในวันนี้ที่จะมาแบ่งปันนะครับออสอบถามทางคุณหมีนิดนึงครับ ทั้งหมดที่เรามีดูแลอยู่เนี่ยประมาณทุเรียนประมาณกี่ปีครับตอนนี้
ห้าปี
ห้าปีเต็มเลย
ห้าปีเต็ม
นะครับ ก็จากจากที่เราได้มีโอกาสมาติดตามในปีที่ผ่านมานะครับ สภาพใบในปีที่ผ่านมาเจอฝนค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ปีนี้สภาพใบมีความสมบูรณ์มากเลยนะครับ ถ้าเราจะเห็นนะครับท่านผู้ชมมีความสมบูรณ์มากเลยนะครับ นี่คือเรามีการสะสมอาหารเพื่อการเจริญเติบโตของนี่นี่นี่ใบชุดที่ไหนเหรอครับ
ใบชุดสอง
ใบชุดสองละนะครับ ก็เกือบจะเต็มละนะครับตอนนี้นะครับเพสลาดละตอนนี้เราอยู่ในช่วงของเดือนสิงหาเดือนสิงหาคมนะครับ
สิงหา
เป็นต้นเดือนเลย ยังมีเวลาเหลืออีกนะครับ ก็คือจะไปทำใบอีกใบหนึ่ง
ชุดสาม
เหตุผลเพราะอะไรครับ คุณหมี
อากาศมันปิด มัน มัน มันทำไปมันก็ไม่ออก
หมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเราไปเอ่อล่าสารหรือฉบสารในช่วงนี้
ใช่ เพราะไนโตรเจนมันเยอะ
นะครับ
ฝนมันตกตลอด
ฝนไม่ตกตลอด ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ
สาม
วัน
ใช่
ก็เลยเอาเวลามาทำ
ทำใบชุดหนึ่ง
ทำใบชุดหนึ่งแต่ด้วยสภาพโครงสร้างของใบในขณะนี้ที่ผมเห็นอยู่เนี่ยใบค่อนข้างหนาแน่นพอสมควรแล้วนะครับ จริงๆไม่ได้มีปัญหาเรื่องของปริมาณของใบ
ใช่
แต่ตอนนี้คือต้องการทำใบให้มันสมบูรณ์นะครับ ก็คือทำชุดสามเลย
ทำชุดสามเลย
อ่าคราวนี้ขั้นตอนในการทำใบแต่ละชุดเนี่ยนะครับเอ่อคุณหมีมีขั้นตอนในการทำใบอย่างไรครับ ถึงได้ใบสมบูรณ์ใบนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการใช้ปุ๋ยการวัชพืช การให้อาหารทางใบแบบนี้นะครับ คุณหมีลองช่วยอธิบายหน่อยครับ
ก็ใส่ปุ๋ยต้นละสองกิโล กิโลครึ่งถึงสองกิโล
กิโลครึ่งถึงสองกิโล เน้นไปที่ปุ๋ยเป็นตอนนี้ที่ใช้ปุ๋ยอยู่คือตัวคิงวัน
คิงวัน
สิบสอง สามสามเนี่ยนะครับ
ใช่
ทำไมเราถึงต้องใช้อะมิโนคิงวันเพราะอะไรฮะ
เพื่อขยายรากขยายโครงสร้าง
อ๋อคือตัวคิงวันมันจะมีตัวฮิวมิกอยู่นะครับ ตัวฮิวมิกที่เราใช้อยู่ในขณะนี้นะครับมันเป็นตัวเคลือบกับในส่วนของปุ๋ยอะมิโน สภาพที่ใช้เพื่อขยายทำให้รากเดินดีขึ้น
ใช่
นะครับอ่านะครับท่านผู้ชมครับ ผมมีอยู่สอง สองช่วงนะครับที่จะให้เห็น ระหว่างต้นนี้นะครับที่เห็นอยู่นะครับ กับต้นนู้นที่เห็นอยู่นะครับ พี เอช ดินแตกต่างกันนะครับ ต้นนี้มีความสมบูรณ์มากกว่าเมื่อกี้วัด พี เอช ดินได้อยู่ที่ประมาณ
หกจุดสอง
หกจุดสอง นะครับ จากปีที่แล้วนะครับอยู่ประมาณ ห้าจุดแปด นะครับ ส่วนต้นนู้นนะครับอยู่ประมาณ สี่จุดเก้า ในรอบที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ได้อยู่ที่ประมาณ
หก
หก หกพอดีเลยนะครับนั่นคือหมายความว่าสภาพดินของที่เนี้ยนะครับมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นคราวนี้เนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก่อนจะไปดูว่าวิธีการใช้ปุ๋ยเราจะไปดูว่าสภาพดินข้างล่างเขาเป็นอย่างไรและเขามีการตัดหญ้าอย่างไรการตัดหญ้ามีความสำคัญด้วยไหมครับคุณหมี
ครับผม
คุณหมีตัดหญ้าแบบไหนครับก่อนจะไปดู
ผมอ่าผมใช้สายเอ็นตัด แต่ตัดให้มันสูง อย่าให้ถึงใบไม้ อย่าให้ถึงราก
ไม่ให้ถึงราก
ใช่
จุดประสงค์ของคุณหมีคือเพื่ออะไรครับ
ไม่ให้รากช้ำ
ไม่ให้รากทุเรียนช้ำ
ใช่
นะครับแสดงว่ารากมันเป็นทุเรียนจะเป็นรากหากินบนดินอยู่แล้ว
รากใช่เป็นราก
นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูสิครับว่าเอ่อพอเราใส่ปุ๋ยคิงวันสิบสอง สาม สามลงไปรากใหม่เกิดขึ้นได้มากขนาดไหนและเขาดูแลระบบรากอย่างไรตั้งแต่ขบวนการดูแลระบบรากเลยอ่ะมาดูนะครับตามมาดูนะครับอ่านะครับคุณหมีช่วยช่วยช่วยแนะนำหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับเราดูอย่างไรครับ
รากฝอย
อันนี้คือระบบรากฝอยระบบรากฝอยของเขาโอ้ยท่านผู้ชมนี่คือระบบรากของเขา
ไส้เดือน
นะครับนะครับอ่ะมีตรงนี้มาให้ดูด้วยนะครับนี่อ่ะมาให้เห็นนะครับอันนี้คือไม่ได้รับเชิญนะครับไม่ได้รับเชิญนะครับตรงนี้นะครับมาให้เห็นด้วยดินเขามีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับอันนี้นี่คือไส้เดือนนะครับเราจะเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือรากที่ออกมาหากินมามาดูดอาหารใช่ไหมฮะ
ใช่
คราวนี้เราก็จัดวิธีการดูแลคุณหมีทำยังไงครับเวลาตัดที่บอกว่าตัดตัดตัดยังไงฮะ
เอ่อทรงพุ่มผมจะใช้สายเอ็นตัด
สายเอ็นตัด
ใช่แล้วพอข้างล่าง
นะครับ
นอกทรงพุ่มผมใช้ใบมีด พอตัดเสร็จปุ๊บ ใช้คาดโกนเข้าโคนหมดเลยหญ้า
หมายถึงว่าหญ้าที่มีอยู่
ใช่
กลับเข้าไปอีกทีหนึ่งก็คือเป็นบ่มหน้าดินไปเลย
ใช่ ใช่บ่มหน้าดิน
เป็นการบ่มหน้าดินไปเลยนะครับส่วนปุ๋ยที่ใช้ใช้ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าตัวนี้เลยครับอ่าตามเข้ามานะครับตอนนี้ที่คุณหมีใช้นะครับใช้ตัวปุ๋ยอินทรีย์เคมีคิงวันเป็นอะมิโนนะครับโปรตีนเคลือบฮิวมิกในรูปแบบของอะมิโนที่ปลดปล่อยอาหารได้โดยตรงนะครับก็มีอินทรีย์วัตถุอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับแล้วก็มีปริมาณของธาตุอาหารตอนนี้นะครับจากอะมิโนโดยตรงนะครับ สิบสอง สาม สาม ผลของการใช้ตอนนี้ที่ใส่ลงไปก็คืออยู่ประมาณกี่กิโลครับคุณหมี
เอ่อต้นละกิโลครึ่งถึงสองกิโล
อันนี้คือรอบรอบละกี่วันกี่
สิบห้าวันใส่ทิ้ง
สิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่งคือสภาพของที่เห็นความแตกต่างหลังจากที่มีการใช้ปุ๋ยทางดินนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับตั้งแต่โครงสร้างของต้นโครงสร้างของใบเป็นอย่างไรบ้างครับ
โครงสร้างของใบหนาขึ้นใหญ่ขึ้น
ใบหนาขึ้นใบใหญ่ขึ้นนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าโครงสร้างของใบหนาขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็โครงสร้างของต้นกับกิ่งก้านเป็นยังไงบ้างครับ
เออใหญ่ <laughs> ถือว่าใหญ่นะ
อ่ะ
ใหญ่ตาม
คราวนี้เรามาดูนี่คือต้นของเขานะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้ปีนี้ใหญ่ขึ้นมากเลยนะครับแล้วก็มีความสมบูรณ์เราจะสังเกตนะครับนี่คือความสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นก็คือปริเลยนะครับหมายถึงเหมือนกับคนอ้วนนะครับตัวนี้คือ ตอนนี้คือขนาดใหญ่ขึ้น
ใช่
กิ่งที่เราวางตำแหน่งลูกนี่คือกิ่งนี้ใหญ่ขึ้นไหมครับ
ใหญ่ใหญ่
กิ่งใหญ่ขึ้นอ่านะครับ อันนี้คือวิธีการของเขาตั้งแต่ของการบ่มดิน โดยการใช้ลักษณะของการตัดหญ้าดูแลตั้งแต่ตัดหญ้า แล้วมีการใช้ฮิวมิกเพิ่มด้วยไหมครับ
ใช้ฮิวมิกเพิ่มด้วย
ในขณะที่ปุ๋ยมีฮิวมิกอยู่แล้ว แต่ใช้ฮิวมิกเพิ่มขึ้นจุดประสงค์เป็นเพราะอะไรฮะ
ใช่ เพื่อให้รากเดินเร็วขึ้น
ตอนนี้ฮิวมิกที่เราใช้คือเป็นฮิวมิกน้ำหรือฮิวมิกผง
ฮิวฮิวมิกผง
ฮิวมิกผงนะครับ แล้วเอามาใช้แบบไหนครับ
ผมเอ่อใช้ผ่านหัวสปริงเกอร์
ผ่านหัวสปริงเกอร์เลย ผสมผ่านหัวสปริงเกอร์เข้าไปอัตราที่ใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ใช่ อ่าห้ากิโล
ห้ากิโล
ต่อพันลิตร
ต่อ หนึ่งพัน ลิตร แล้วผ่านหัวสปริงเกอร์
ใช่
กี่เดือนให้ครั้งครับ
สิบห้าวันถึงยี่สิบวัน
โอ้โห สิบห้าถึงยี่สิบ วันปล่อยตามหัวสปริงเกอร์เข้าไปเลย เพื่อทำให้ดินฟูขึ้นมากขึ้นแล้วก็กินปุ๋ยได้มากขึ้น
ใช่
เอาละครับ นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ท่านผู้ชมครับ คืออย่างนี้ครับฮิวมิกเนี่ยนะครับ เป็นตัวขบวนการที่จะทำให้เป็นอาหารของอินเอ่อของจุลินทรีย์นะครับ เพราะว่าตัวฮิวมิกเนี่ยนะครับ หลังจากที่เข้าไปแล้วมันจะย่อยสลายทำให้โครงสร้างของดินฟูร่วนซุยมากขึ้น นี่คือคุณหมีก็เลยปล่อยตามท่อน้ำเลยนะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยนะครับที่เป็นในส่วนของอะมิโนโปรตีนเคลือบฮิวมิก สิบสอง สามสาม อีกครั้งหนึ่งโครงสร้างของใบที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มีความสมบูรณ์ หลังจากนี้คุณแล้วคุณหมีดูแลอย่างไรครับ ในเรื่องของการให้อาหารทางใบอย่างไรครับ ในการทำชุดใบ
ก็คือ เอ่อทำชุดใบ ถ้าเขี้ยวงูออกออกเป็นเขี้ยวงู
ครับ
ผมก็จะใช้ยาพวกเอ่อกลุ่มแจ็คเก็ต
แจ็คเก็ตนี่คือเป็นอะบา
เป็นอาบา
อะบาเมกติน หรืออิมาเมกติน
ใช่
คือกำจัดเพลี้ยไฟก่อน
เพลี้ยไฟก่อน
เนื่องจากว่าเวลามันมาเป็นเขี้ยวงู เราจะยังไม่ไม่เห็นนะครับตัวนี้อ่าจะมีอันตอนนั้นเพลี้ยไฟจะเข้า
ไม่เห็น ใช่
นะครับ แสดงว่าใช้ในกลุ่มของอีมาเบกตินก็อะบาเมกตินก็ได้
ใช่
แล้วใช้กี่ครั้งครับถึงสลับกลุ่ม
ผมใช้ผมฉีดยาอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
สลับยาทุกอาทิตย์
ครับอ๋อเพื่อป้องกันเพื่อป้องกัน
การดื้อยา
การดื้อยาพอหลังจากใช้ในส่วนของกลุ่มของอะบาเมกตินแล้วไปใช้อะไรต่อครับ
ก็พวกเอ่อกลุ่มสาม
กลุ่มสามคือโอเมโทเอต
พวก โอเมโทเอท
เริ่มเริ่มมีกลิ่นแรงขึ้น
ใช่
อ่านะครับ อันนี้ก็คือเห็นไหมครับขั้นตอนของเขา พอใช้กลุ่มสามเสร็จปุ๊บโอเมโทเอต
ก็เป็นกลุ่มสี่กับกลุ่มหก
กลุ่มสี่กลุ่มหกเลยนะครับ คราวนี้ก็เริ่มมีทั้งคุมไข่ด้วย
คุมไข่ด้วย
มีคุมไข่ด้วยอ่ะนะครับ อันนี้คือขั้นตอนของการดูแล คราวนี้เราหลังจากถ้าใบชุดแบบนี้นะครับ เราจะทำให้ใบแก่ขึ้น
อันนี้ผมใช้แม็ก
ใช้แม็กฉีดเข้าไปด้วย
ใช่
อ๋อทำแม็กเข้าไปนี่คุณสมบัติของแม็กนี่คือมันช่วยประโยชน์ยังไงนะครับ
คือทำให้ใบแก่เร็วขึ้น
ใบสังเกตนะครับ
ใบดำ
ใบของเขานี่จะนี่คือนี่อายุประมาณสักสามสิบวันได้ไหมครับตัวนี้ยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบกว่าวันนะครับตัวนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่คืออายุของเขายี่สิบกว่าวัน ตอนนี้คือกำลังจะให้ปุ๋ยอีกครั้งละนะครับ รอบของการให้ปุ๋ยนี่คือสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
ตอนนี้คือรอบต่อไปก็คือจะเป็นอีกทีก็คือวันที่เท่าไหร่นะฮะ
วันที่สิบ
วันที่สิบ ตอนนี้เราอยู่อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์เขาจะเริ่มมีการให้ปุ๋ยอีกรอบนึงละ การให้ปุ๋ยของเขาสม่ำเสมอเลยนะครับอ่าคราวนี้พอเริ่มต้นทำใบชุดที่หนึ่งชุดที่สองดูแลเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนชุดสาม จะเราจะไม่ใช้อ่าเราจะใช้สูตรเสมอชุดสาม
ชุดสามหมายถึงว่าให้อาหารทางใบหรืออาหารทางดินครับ
ห่านทั้งใบ
อาหารทางดินใช้คิงวันเหมือนเดิม
ใช้คิงวันเหมือนเดิม
อ๋อแต่จะเพิ่มปริมาณมากขึ้นหรือน้อยลงอยู่ที่อยู่ที่จังหวะของเราว่าจะทำชุดหนึ่งชุดสองชุดสาม
ใช่ ใช่
ชุดหนึ่งชุดสองชุดสามชุดไหนที่ทำทำต้องดูแลมากเป็นพิเศษครับ
ชุดสาม
ชุดสาม ชุดดูแลอย่างไรครับ
คือใบนี่ต้องไม่มีเพี้ยไม่มีหนอนกิน ใบต้องสวย
ครับ
แต่ใบต้องเล็กลง
ใบต้องเล็กลงเพื่อจะเก็บปริมาณ
ใช่เพราะชุดสองเราใช้ตัวหน้าสูงไนโตรเจนเยอะ
ครับ
แต่ชุดสามเราจะใช้สูตรเสมอ
หมายถึงว่าเป็น
เอ็นพี
ทางทางเอ็น
เค
พี ทางใบ
ทางใบ
ทางใบนะครับเป็นปุ๋ยทางใบนะครับก็คือเป็นอย่างเช่นสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบแล้วมาฉีดพ่นพร้อมกับในส่วนของ
ยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลง แล้วมีตัวอะมิโนกับสาหร่ายด้วย
ใช่
อ่าก็จะเอาไปอะมิโนอ่าอันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับ ที่เนี่ยก็จะมีการใช้พร้อมกับยาฆ่าแมลงนะครับแล้วก็ใส่สูตรเสมอเข้าไปนะครับเป็นเอ่อเป็นปุ๋ยทางใบนะครับสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนะครับแล้วก็ใส่ตัวอะมิโนหรือคิงอะมิโนบวกสาหร่ายนะครับก็คือคิงอะมิโนเข้าไปนะครับแล้วก็ฉีดเข้าไปทุก เจ็ดถึงสิบวัน
เจ็ดวันเจ็ดวัน
อ๋อเจ็ดวันเลย ส่วนยาเพี้ยไฟเนี่ยฉีดเดียวๆหรือต้องหรือฉีดร่วมได้เลย
รวมเลยรวมเลย
ร่วมเลยโอ้ดีมากเลยนะครับแสดงว่าตอนหลังจากถ้าเราทำชุดที่สามเสร็จปุ๊บเนี่ยเราวางแผนได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนก่อนขบวนการต้องตอนนั้นต้องทำอย่างไรครับ
ก็ใส่ปุ๋ยปกติไม่ต้อง
ใส่ปุ๋ยปกติ
<laughs>
นะครับแล้วแล้ว
ใส่ปุ๋ยปกติเป็นรอบของมันคือตามรอบใส่ตามรอบปกติไม่มี
แสดงว่าทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับคุณหมีเรากำลังมีการวางแผนในการที่จะตำโฉบสารใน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 
ในเดือนกันยา
เดือนกันยานี้ นะครับ อีกประมาณสี่สิบห้าวันท่านผู้ชมครับทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยครับมีความสมบูรณ์มากตั้งแต่ขบวนการของการดูแลตั้งแต่เรื่องดินนะครับการบ่มดินนะครับการกำจัดวัชพืชนะครับที่คุณหมีได้แบ่งปันนะครับการให้ฮิวมิกทางดินการให้ปุ๋ยทางดินนะครับ รอบการใส่สิบห้าวันใส่ใส่น้อยแต่บ่อยครั้ง
ใช่
นะครับเพื่อให้อาหารสมบูรณ์เพื่อให้พืชทุเรียนกินสมบูรณ์นะครับแล้วก็ให้อาหารทางใบ นะครับโดยการใช้ในกลุ่มของร่วมกับยาฆ่าแมลงนะครับแล้วก็ในกลุ่มของกำจัดพวกเพลี้ยไฟ ว่าเอ่อในส่วนของ เอ่อแมลงที่สำคัญเลยมีมีอะไรบ้างครับ
ก็ถ้าเราฉีดยาตรงช่วงของมันเจ็ดวันเจ็ดวันเราฉีดมันก็ไม่มีมันไม่น่าเป็นห่วงอะ <laughs> เพลี้ยไฟก็ปกติเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่น
เหรอครับเพี้ยไฟมาตัวนึงละ เพี้ยจักจั่นฝอย
ใช่
นะครับตอนช่วงใบอ่อนใบอ่อนนี่มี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 แมลงอะไรที่สำคัญ
ก็มีเพลี้ยไฟกับเพลี้ยจักจั่นเนี่ย
เพี้ยจักจั่นฝอย
เพราะหน้านี้ถ้าหน้าแล้งก็อีกเรื่อง
ไก่แจ้มีเจอไหมฮะที่นี่
ไก่แจ้ไม่มี
ไก่แจ้ที่นี่ไม่ค่อยมีโอ้โชคดีไปนะครับแล้วลายแดงนี่เจอปัญหา บ่อยไหมครับแต่ช่วงนี้ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
ยัง ยังไม่มียังไม่ใช่อากาศ
ยกเว้นว่าต้องอากาศแห้งๆนะครับอ่าละครับนี่คือคือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆที่ในส่วนของคุณหมีเองได้มีโอกาสมาแบ่งปันนะครับก็เอ่อ
ใช่
ได้มีโอกาสแบ่งปันสิ่งดีให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของปุ๋ยก็เรื่องปุ๋ยคิงวันนะครับคุณภาพปุ๋ยเอ่อช่วยแบ่งปันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณหมีครับว่าปุ๋ยคิงวันกับปุ๋ยอื่นๆใช้แล้วมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ
ที่ใช้มาก็ใช้มาหลายยี่ห้อ
ครับ
แต่พอมาใช้คิงวัน มันตอบโจทย์เราได้
ในเรื่องของ
เรื่อง
คุณภาพของปุ๋ย
ใช่
อ่านะครับแล้วก็เรื่องของต้นกิ่งก้านสาขา
ใช่
รวมทั้งเอาไปใช้ในช่วงของตัวจะเตรียมการออกดอกได้
ออกดอก
แสดงว่าตอนนี้นะครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับดีๆที่ปกติแล้วคนทำ ชุดทุเรียนจะทำได้ประมาณสองชุดแต่ที่นี่จะทำไปได้สามถึงสามชุดเพราะอะไรไหมครับเพราะหนึ่งของการกินปุ๋ยมันกินได้เร็วขึ้นนะครับกินได้เร็วขึ้นเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นปุ๋ยในรูปแบบของอะมิโนโปรตีนก็เลยทำให้ย่นระยะเวลาในการทำใบจากสี่สิบห้าวันเหลือประมาณสามสิบวันนะครับสามสิบวันฉะนั้นมันพอมันย่นมาได้เสร็จปุ๊บมันจึงเหลือเวลาอยู่ปีนี้ของเขาค่อนข้างสมบูรณ์เดี๋ยวอีกประมาณสักเดือนหน้าเดี๋ยวผมจะพาขออนุญาตพามาดูในเรื่องของการทำดอกอีกครั้งหนึ่งการทำดอกนี่ของคุณหมีเองเวลาในการสะสมอาหารเพื่อการทำดอก ใช้ปุ๋ยทางดินใช้ยังไงครับ
ก็ ปกติผมก็ใช้แปดยี่สี่
ครับ
มาแล้วก็ผสมเอ่อคิงวัน
คิงวัน หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง สูตรของการใช้ที่นี่ก็คือสะสมอาหารโดยใช้คิงวัน หนึ่งส่วนใช้แปดยี่สี่หรือใช้เอ่อ แปดยี่สิบห้ายี่สิบห้าก็ได้ถ้ามีหรือใช้สิบห้าห้ายี่สิบห้าก็ได้หรือสิบห้าห้ายี่สิบก็ได้อยู่ที่ คุณภาพดินของคุณมีฟอสเฟตตกค้างอยู่มากหรือไม่นะครับก็ทำไมถึงต้องใช้อะมิโนสิบสอง สามสามเข้ามาร่วมเนื่องจากว่าอะมิโนมันเป็นตัวนำพาทำให้ธาตุอาหาร เอ็น พี เค ที่อยู่ในปุ๋ยนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ใต้ท้องกิ่งได้เลยนะครับโดยไม่ต้องรอการสังเคราะห์แสงอย่างเช่นอากาศแบบครึ้มๆแบบนี้นะครับสามารถอันนี้อากาศปิดนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็เป็นสาระดีๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณคุณหมีนะครับที่ได้แบ่งปันความรู้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปหน้ากันในเรื่องของการสะสมอาหารเพื่อการออกดอกนะครับสวนแห่งนี้คุณหมีเองนะครับอยู่ในเขตของกองดินนะครับซึ่งเป็นแหล่งทุเรียนที่มีคุณภาพที่ดีแล้วก็คุณหมีเองก็จัดส่งทุเรียนส่งตลาด ตลาดภูเอ่อตลาด
ผลไม้เขาดิน
ผลไม้เขาดินด้วยนะครับกรุงเทพมีด้วยไหมครับ มีด้วยนะครับอันนี้เป็นพ่อค้านะครับจะส่งคัดคุณภาพได้เป็นอยู่แล้วนะครับโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับวันนี้เซียนปุ๋ยลุยสวนกับนะครับกับของคุณหมีนะครับแล้วก็วันนี้อาจารย์เพชรจ้าขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรที่สงสัยนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สอง หก ห้า หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด หรือติดตามในช่องของ YouTube นะครับช่องเซียนปุ๋ยลุยสวนนะครับแล้วก็มีคำถามอะไรช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมีมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับ